มาต่อกันที่เรื่องราวของโรงแรมหรูในเมืองคานส์กันบ้างนะคะสำหรับใครที่ชอบไปเที่ยวค่ะรับรองว่าวันนี้นะคะเรื่องราวเกี่ยวกับโรงแรมที่เรานำมาฝากจะต้องถูกใจอย่างแน่นอนค่ะ
There will be plenty of stars parading through Cannes over the next couple of
นอกจาก ธุรกิจวงการ ภาพยนตร์จะได้รับเม็ดเงินเป็นจำนวนมหาศาลในการซื้อขายหนังในตลาดหนังแล้วนะคะสำหรับธุรกิจการท่องเที่ยวในเทศกาลหนังเมืองคานส์ก็บูมไม่แพ้กับธุรกิจหนังอีกด้วยค่ะ ซึ่งโรงแรมแล้วก็ภัตตาคารหรูที่อยู่ไม่ไกลจากสถานที่จัดงานก็ได้รับความนิยมจากซูเปอร์สตาร์ในวงการบันเทิงโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงแรมในย่านบูรวาดเดอลาคอเชตแล้วก็ที่โคเทอร์เดออาซุสค่ะที่คราคร่ำไปด้วยคนดังที่มาพักกันอย่างมากมายหลายคนเลยทีเดียวค่ะ สำหรับ Hotel du Cap Eden Roc ถือว่าเป็นโรงแรมหรูหราที่สุดแห่งหนึ่งในคานส์แล้วก็ถึงแม้ว่าโรงแรมแห่งนี้จะอยู่ห่างจากสถานที่จัดงานประมาณ 30 ไมล์แต่ว่าชายหาดส่วนตัวแล้วก็สวนที่ออกแบบอย่างสวยงามรวมถึงสระว่ายน้ำหรูริมทะเลแล้วก็วิลล่าที่เป็นส่วนตัวก็ทำให้โรงแรมแห่งนี้เป็นที่พักที่ซูเปอร์สตาร์ชื่นชอบมากที่สุดค่ะโรงแรมอีกแห่งหนึ่งที่คนดังมาเข้าพักก็คือ Hotel Majestic Baguier ที่อยู่ใกล้กับ Palais des Festivals สถานที่จัดงานอย่างมากเลยนะคะโรงแรม 5 ดาวแห่งนี้มีห้องพักจำนวนทั้งสิ้น 349 ห้อง ส่วนเครื่องใช้รวมถึงเฟอร์นิเจอร์ก็เป็นแบรนด์ high-end ทั้งหมดเลยค่ะ โดยห้องเพนท์เฮาส์ของโรงแรมแห่งนี้จะมีทั้งห้องสมุด แล้วก็สระว่ายน้ำส่วนตัวเอาไว้บริการอีกด้วยค่ะปิดท้ายกันที่โรงแรม Intercontinental Carlton Cannes ซึ่งเป็น iconic hotel ของเมืองคานส์ที่โดดเด่นตั้งแต่รูปแบบสถาปัตยกรรมสุดคลาสสิกของโรงแรม แล้วก็ถือว่าเป็นโรงแรมที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมากที่สุดแห่งหนึ่งของคานส์อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะโรงแรมแห่งนี้ก็ยังมีความพิเศษค่ะเพราะว่าเป็นโรงแรมที่เจ้าชายเรเนียแห่งโมร็อกโกทรงนัดเดทกับเกรซเคลลี่เป็นครั้งแรกในระหว่างที่ทรงมาร่วมเทศกาลหนังเมืองคานส์ในปี 1955 อีกด้วยค่ะ เรียกว่าช่วงนี้นะคะเทศกาลหนังเมืองคานส์ถ้าใครได้ไปเที่ยวค่ะก็สามารถที่จะเอาไอเดียที่เรานำมาอัปเดตเกี่ยวกับโรงแรมสุดหรูไปใช้ในการเที่ยวแล้วก็พักผ่อนได้ค่ะวันนี้นะคะเวลาของติ๊บแล้วก็ไฮโซแฮปปี้นิงหมดลงอีกแล้วค่ะในวันพรุ่งนี้รับรองว่ามีเรื่องราวดีๆนะคะทั้งในแล้วก็ต่างประเทศมาอัปเดตกันอย่างแน่นอนห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะในวันพรุ่งนี้เจอกันวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
แบรนด์เข็มอิสระนั่นเองนะคะ
น้องเขาอ่านเป็นภาษาอังกฤษไงเลยเป็นอะไรนะ
<laughs> อย่าไปแซวเขาสิ อ่ะ ช่วงหน้าค่ะ
น่ารัก
True Visions Update ค่ะ